อ้าวไฟแช็กหายอ่ะ ทำไมต้องเอาซ่อนบอกว่าวางตรงนี้วางตรง่นี้เราเนี่ย
วันนี้เราอยู่กันที บ่อน้าตู่แบ็คฟ็อกนะครับ วันนี้คนเยอะครับ น่าจะประมาณสักเกือบ200สายได้นะครับ
โดน โอ้โหเฮียหลุด
อย่าให้หลุดดิ อย่าหลุดดิ
เด็กเบอร์หนึ่ง เด็กเบอร์หนึ่ง โอ้ตายโอ้ยเสียดาย งานงอกเลยกู
อุ้ย
โอ้เสียดายที่ไหนเลย
กิน ไงวะ กินยังไงวะ
เขาก็วิ่งช้าไม่คิดไง เสียดาย ตัวที่สอง
พ่นอะไร วันสองพ่นอะไร
มันไม่ได้เบอร์สองมันได้เบอร์อะไร บัง
เกินไปมั้ง เอาสวิงลงไปเลยเหรอ ปลาขวาพี่โทษครับปลาขวาพี่ ขวาครับโทษครับ ปลาขวาครับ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  ขวาครับ ปลาซ้ายพี่ปลาซ้ายครับปลาซ้ายครับปลาซ้ายครับโทษนะครับ
มัวเล่นแล้ว
ไม่อยากโมเล่นเหมือนงัดไม่ได้
อย่าคุยกับใครตอนนี้
ปลาซ้ายครับพี่โทษครับปลาซ้ายครับปลาซ้ายครับ
ไม่เลย
ซ้ายครับ มีเงี้ยงเหรอ มีเงี้ยงเหรอ
มันเลย มันตอนนี้มันแสบตาไหมเนี่ย
เจ้าของบ่อเซียนนะครับ ไปชาสำเทานะครับ เซียนเซียนเลยครับเก็บเลย
มันเดี๋ยวก็เงียบ ยอมสละให้เอา ร้อนหัวแสบหน้าหมดแล้วเนี่ย โดนสักบินแล้วก็ได้ไหว
เบาๆเลยหูเปียกหมดแล้วเนี่ย
ก็บินดีครับ
วันนี้เขาดูครับฮอตครับวันนี้ สับเอาสับเอานะครับวันนี้
สับก็บินดีครับ วันนี้เอาจริงครับ
อย่าหืออย่าหือ
ไอ้ปลาที่น้องปล่อยตะกี้ด้วย
อย่าหืออย่าหือ
เมื่อกี้ที่ติดคันนะลูก
มันสูงวะเนี่ย
ตัวนี้ได้สวยแล้วครับ อย่าทำหล่นมาน้องนะ เด้งออกจากคันเดียวไม่ได้ ออกไปค่อยๆนะครับ
ใช่
เงียบแล้วป่ะ
เกี่ยววะเต็มปากอะกินเงี้ย
อ๋อของเอนี่ว่า
โอ้ย นี่จะเรียนแบบน้องไง
ใช่ ดีแต่พูดทัน กลับไป
ข้างหลังเนี่ย
ด้วย
ลูกเหี้ย
อะไรหัวดำ
หมุมปากเลย
เต็มปากเลย
มีปิดหมิ่นนิดเดียวเองอ่ะ กิน
นิดเดียว
สามยกได้ตอกได้ครับได้ทุกจังหวะครู
เฮ้ยโอ้โห เกินไปโกงวะเนี่ยลงไปปุ๊บกินเลยวะ
เฮ้ยปลาพิการ
เฮ้ย มีนอด้วยปลาแรกด้วย
ปลาแรดปะเนี่ย ไม่ต้องเอานั่นออกเลยเนี่ย
นอขี้บนหนอกเลย
โอ้โหเหยื่อ ดีไม่ดี ปลาพิการยังหิวคิดดูดิอ่ะ นะคุณเนาะ
เป็นน้องนี่ปล่อยอันนี้ไปทำบุญนะครับ
ฮะ ไม่ทำแล้ว ค่าคันแพงไม่ทำ เย้ย เกี่ยวลูกตาปะวะเหมือนลูกตาเลย เกี่ยว
ตลอดเป็นไงล่ะ
โทษนะครับปลาซ้ายนะครับโทษนะครับปลาซ้ายนะครับโทษนะครับปลาซ้ายนะครับ โทษนะครับปลาซ้ายนะครับ สวิงครับดู
เริ่มเนี่ยเออเริ่มละ โอ้ก็พอเออได้ตัวใหญ่ป่ะได้เยอะกว่าพี่ ฮะ 3 6 9ประมาณ11 12ตัว พอๆกับเอเลยอ่ะ พอๆกับเอเลย ผลงานหลิว K9 บ่อน้าตู่ กับ คนมหึมาขณะนี้เวลาน่าจะ18กว่าๆแล้วมั้ง คนยังไม่กลับเลย ปลากินดีมาก ก็พอได้ตัวจากหลิว K9